สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราครับผมมีน้องคนหนึ่ง comment มาบอกว่า อยากเห็นพี่กินมาม่า
ตา
มาม่าเหรอนี่ไม่ใช่ปกติพี่ไม่ค่อยชอบกินมาม่าเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่รสต้มยำกุ้ง
ตา
แต่ถ้าพี่ชอบกินเป็นเส้นแห้งหรือว่าจะเป็นเส้นน้ำพี่จะชอบเป็นแบบนี้
บุญ ตำ
ไวๆ รสปรุงสำเร็จ มาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยแล้วกัน จริงๆเราก็มีนี้อยู่นะ นี่ยำยำ พี่ก็เลยไม่ได้ลงคลิปไงเพราะน้องอยากเห็นพี่กินมาม่าไงพี่ก็เลยไม่ลงคลิปเพราะพี่กินไวๆใช่ไหมล่ะ แฮ่ไม่ใช่มาเดี๋ยวจะทำให้สองแม่ลูกนี่กินแล้วเราจะกินแล้วพี่จะชิมหนึ่งคำแค่นั้นก็เป็นคลิปที่พี่กินแล้วเนาะโอเคนะ <laughs> ทำกัน ฮะ กล่องลั่นแป๊บนึง อันนี้คือน้ำต้มแล้วนะเดี๋ยวเราจะใส่ไปอีกทีนึงแล้วไปเข้าไมโครเวฟเนาะเส้นจะได้บานออกมาน่ากินนะครับ ก็ต้องใส่น้ำให้พอดีพอดีเนาะไม่งั้น รสชาติจะไม่เข้มข้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้กินเห็นไหมสังเกตไหมเวลาพี่ชอบกินแห้งเพราะอะไรเนี่ย พวกโซเดียมมันจะอยู่ในน้ำเยอะเห็นไหม เนี่ยคือปกติเส้นพวกเส้นมาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกอย่างนะไวๆทุกอย่างเลยเขาจะต้องเอาเนี่ยเส้นไปเข้า เครื่องแล้วเขาจะมีแบบพวกน้ำทรงน้ำซุปมีอะไรแบบเนี้ยถ้าเรากินแบบแห้งเราก็จะหลีกเลี่ยงพวกน้ำได้เยอะหรือไม่งั้นเราก็ไม่ต้องกินน้ำเยอะเนาะก็ได้เพื่อนแล้วแต่น้องๆแล้วก็ กดลงไปให้เส้นเขาโดนน้ำเนาะเดี๋ยวพี่ไปเข้าไมโครเวฟอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นน้ำแบบเวฟมาทีหนึ่งให้แบบเขาสะดุ้งมาเนาะ แต่ใส่เครื่องแล้วเดี๋ยวเอาไปเข้าไมโครเวฟแล้วเรามาดูตอนสุกเลย เพราะว่าแบบนี้เส้นยังไงเส้นก็ไม่สุกแน่นอนเนาะ หรือไม่งั้นใช้ต้มเอาอะให้เส้นแบบพอดีใสๆจะดีคือแบบนี้ที่พี่เอาไปเข้าไมโครเวฟมาก่อนเพราะว่า เส้นเขาจะได้แบบเห็นไหมปกติถ้าเราไม่เจอน้ำร้อนอะเส้นก็จะแบบ จะไม่ละลายลงไปขนาดนี้หรอก มันก็จะยุบตัวลงไปไงโอเค จริงๆถ้าเราไม่ชอบเครื่องเดียวเราใส่เครื่องห่อเดียวก็ได้นะถ้าเราแบบจะใส่สุขภาพนิดนึงแต่จริงๆถ้าสายสุขภาพเขาก็ไม่ค่อยกินแบบนี้หรอกแต่อย่าไปคิดอะไรมากนะชีวิตคนเรามันสั้นกินไปเถอะแค่เราไม่ต้องกินน้ำมันเยอะก็พอละ มันไม่มีนะมาม่าเพื่อสุขภาพอ่ะมีป่ะวะบอกมาม่าแบบเพื่อสุขภาพมีป่ะมีไหมไม่มีหรอกมันก็กินก็อย่างนี้แหละกินไปเถอะนานๆทีไม่ได้กินทุกวันแต่ว่าก่อนกินทุกวันจริงๆที่น้องๆเห็นพี่ไม่ค่อยทำคลิปเพราะว่าพี่ไม่ค่อยอยากกินมากเดี๋ยวมันจะเป็นไตไง โซเดียมด้วยเนี่ยมือสั่นนะเห็นไหมเนี่ย ของขาดแล้วนะแป๊บนึง ไทรอยด์กลับมาไงดูมือสั่นจริง ตัวนี้ตัวเด็ดเลยนะน้ำมันเครื่องเจียวหอมเขา ไปเดี๋ยวไปเข้าไมโครเวฟ นี่เห็นไหมเส้นมันจะเหมือนแบบนี้เห็นไหมสังเกตไหมอันนี้มันเป็นสูตรใหม่เลยนะต้องเอาแบบไปเวฟก่อนทีนึงให้น้ำร้อนก่อนแล้วก็ใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวไปเวฟอีกทีนึงถ้าจะกินแบบไมโครเวฟนะเห็นไหมเส้นมันจะแบบ คลายตัวหน่อยนึงอ่ะเพราะปกติเราใส่เป็นห่อไปมันจะแข็งๆใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราก็ไปเวฟอีกสัก3 นาทีก็ได้ละแล้วก็มาดูเส้นกันจะน่ากินแค่ไหนไปลุย ปึ๊บ วางให้จงสูงกลาง ดู ไม่มีอะไรเลยเลขก็ไม่เห็นยี่ห้อนี้ เอากี่นาที3 นาทีแล้วกันโอเคจะเจอกัน นะจะเจอกันนะ นี่ได้แล้วเพื่อน แฮ่ไม่ได้เปิดไฟอะเปิดแฟลชหน่อยนี่เป็นไงเส้นดูพอดีเลยนะลองดูทำสูตรนี้ดูใครมีไมโครเวฟนะขอโทษด้วยกับมือสั่นนี่เส้นพอดีเลยเห็นไหม รอบแรกที่เราแบบ เอาไปเวฟประมาณสัก2 นาทีก่อนตอนแรกน้ำเห็นไหม
ไปแกเกาหลีเย
แล้วพอเราเวฟอีก เฮ้ยมารีวิวเองมา
เฮ้ยน้ำ
เด็กกาก ยิ่งโตยิ่งแย่เพื่อนอ่ะ เรียบร้อยนะนี่คือเราก็ไปเวฟอีก3 นาทีนะมาเดี๋ยวเรามาชิมกันอยากเห็นพี่กินมาม่าแต่พี่ขอโทษทีพี่กินไวๆพี่ก็เลยเพิ่งจะแล่ลงไงโอเคป่ะลุย
บายบาย กุย
เดี๋ยวต้มใหม่ดีกว่ามาเหมือนจะแย่งเหมือนแย่งลูกกับเมียกินเลยคำหนึ่งคำเดียวอ่ะ
ตาตา ตาตา
ครับเพื่อนๆทานทุกการโอมจำปุทุรุปัญญาโอมปัญญามหาจำปุกิริมิธินกังในวังอิกะวิติปสิทธิเต
กาคู วกาคู
ประสิทธิเตให้เพื่อนๆประสิทธิเมให้ตัวเราครับไปลุย สวัสดีครับเดี๋ยวจะไปตัดผมแล้วนะไม่ไหวแล้วผมยาวกำลังคิดอยู่ว่ากูก็ไว้ผมยาวเราก็ไม่ได้ดูดีเดี๋ยวไปตัดนี้ป่ะตัดแบบสั้นแล้วก็แบบมีมีเฉียงข้างหนึ่งไหม อ่ะเราต้องดูนะว่าหน้าตาเบ้าหน้าเราเข้ากับทรงไหน <laughs> อยากจะเป็นล็อกแต่หน้ามันไม่ได้เนี่ย ผมหัวมันเถิกอ่ะ อยากเห็นพี่กินมาม่า เห็นกูซดน้ำร้อนๆอ่ะ ไม่ใช่ว่ากูจนแต่กูแค่อยากซดน้ำร้อนๆบ้าง <coughs> ฝรั่งคารุนนั่นใหญ่
เอา
อืม
แกขึ้น แกขึ้น
อืม
แกขึ้น
ดีว่ะ
แกขึ้น
มีคำไหมกัน
เอานี่ของเขา ไม่ใช่แพมเพิร์สเอานี่
เยี่ยม ที่ชอบกินไวๆอ่ะเพราะว่าเส้นเขาจะแบบ หนึบไงหนึบหนึบชอบเส้นหนึบก็ไวๆ ถ้าชอบเส้นแบบ นิ่มนิ่มก็แบบมาม่าลองดู เยี่ยมไม่ได้กินนานเยี่ยมมาก มือสั่นอย่างนี้เห็นปะต้องกินยาไทรอยด์เห็นปะดูแลสุขภาพด้วยนะเพื่อนๆนะเนี่ยไทรอยด์กลับมาอีกแล้วการใช้ชีวิตนอนดึกอ่ะ นอนไม่ตรงเวลานอนใช้เวลาพักผ่อนน้อยดู
ไม่สนใจ
ดูแลสุขภาพด้วยไทรอยด์เรามีทุกคนแต่ว่ามันจะขึ้นมาตอนไหนแค่นั้นเอง
ไง
ใช้ชีวิตอย่าประมาท แค่อยากกินอิ่มอันนี้อะไรลูกอันนี้นะโมนี่อะไร
มาม่าไงมา
ไง
กินไวๆไงให้เซ็กซี่อ่ะ สวัสดีค่ะ
ฮะ
เซ็กซี่ไงเซ็กซี่อ่ะยิ้มยิ้มเซ็กซี่แบบดูเสื้อเลยอ่ะ นะโมเอาเปล่า เมื่อกี้ตัวเองร้องอยากกินอะไรอยากกินอะไรนะ นี่อ่ะ
กิน
ตลกไหวเด็กนี่ล้ำร้องพอทำเราไม่กินเมื่อกี้มันยังไวๆมาม่าอยู่เลยอ่ะ โอเคไหมเมะ
โอเค
ถ้าอยากให้เส้นมันนิ่มกว่านี้หน่อยก็เวฟอีกหน่อยก็ได้แต่ว่า
เด็กที่
ตอนนี้โอเคไหม
ไม่ใช่เป๊ปซี่
อันนี้
ตอนนี้โอเคยัง
โอเคแล้วน้ำโมเดี๋ยวทำแบบนี้เดี๋ยวตก
เอาแบบนี้ก็ได้เนาะพอดีแล้วเส้นมันหนึบๆแต่ว่ามันไม่ได้นิ่มมากไงแต่ถ้าต้องการนิ่มมากก็สักประมาณ4
ได้เอาละ
นาทีก็ได้เนาะสัก4 นาทีเส้นก็จะใสๆหน่อย น้องโมอย่าทำแบบนั้นเดี๋ยวของตกครับ นั่นไง ไม่เป็นไรอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกัน ใครอยากกินก็ลองดูครับ เอาสรุปว่าแกไม่กินเหรอนะโมอิ่ม
ปล่อยมันเถอะ
พอทำเสร็จแล้วก็อิ่ม โอเคครับนี่อยากกินจริงจังคนที่อยากกินนะไปต้องไปทำกินเองบ้างละเยี่ยม ไปแล้วครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
สีดำ
ถูกใจกด ติดตามมันมีดีแค่นี้แหละไปมัน
สีดำ
ติดตามเนาะ
สีดำ
เมื่อกี้เนี่ยร้องจะกินมาม่ามาม่าไวๆไปพอบอกเขานี่ไม่ใช่มาม่านี่ไวๆเขาก็พูดว่าอะไรนะไวๆป่ะ
อะไร
ไวๆไวๆพอทำเสร็จแล้วก็พอทำเสร็จเมื่อกี้พอส่งให้หมามีพูดว่าอะไรนะ
อะไร
อิ่ม โอเคไปละ <coughs> เดี๋ยวรีบลงคลิปนี้ให้น้องๆดูเลย ดูแฟนพี่กินไปก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวพี่กินอันนี้ นี่น้องๆพี่ต้องกินอันนี้สลัดผัก นี่ มีประโยชน์ครับ แต่ก็เดี๋ยวก็กินแหละเดี๋ยวพอกินสลัดไม่อิ่มก็เดี๋ยวก็ไวๆแหละแต่พี่ชอบกินแบบเป็น
ใจ
แต่พี่ชอบกินแบบแห้งมากกว่าช่วงเนี้ยไม่งั้นก็ จะกินน้ำแบบไม่ต้องสดหมดเนาะมีก็ไม่ได้สดน้ำหมดเนาะไม่ดีไม่ดีโซเดียมครับไปละบาย บายก่อนแล้ว
สีดำ
ติดตาม <laughs> บายก่อนแล้ว
ไง สีดำ
ติดตามด้วยนะติดตามน้ำโมด้วยนะ
สีดำ
อ่าน ABC โชว์ก่อน ไม่น่าไหวว่ะ ABC แบบชาวล็อกไปแล้ว